ขอบคุณพี่ที่มาให้กำลังใจแม่แหววค่ะ สองท่าน ขอบคุณพี่ที่มาให้กำลังใจแม่แหววค่ะ นายเอาเสียงเพลงลงหน่อย สวัสดีพี่ซีค่ะ ขอบคุณที่มาให้กำลังใจแม่แหววค่ะ ไม่ได้ไลฟ์เมื่อวาน <laughs> วันนี้ขอไลฟ์ก่อนค่ะ เผื่อตอนเย็น จะไม่ได้ไลฟ์ เผื่อไม่สะดวกค่ะ ไลฟ์พอได้ส่งงานพี่ยูไว้ก่อน สัก ยี่สิบนาที ขอบคุณพี่ที่ให้กำลังใจแม่แหววค่ะ สามล้านดวงใจค่ะ เราก็ไปดูข่าว ไปดูข่าวแผ่นดินไหวกันเนาะที่เมืองหลวงค่ะที่กทมค่ะ ให้กำลังใจ อุ๊ยคุณแนวสวัสดีคุณแนวค่ะ ขอบคุณคุณแนวด้วยค่ะ คุณแนวลงไลฟ์แล้วบอก <laughs> แม่แหววไปจอดให้ค่ะ ก็เลยมาขึ้นไลฟ์ตัวเอง ขอบคุณคุณแนวด้วยค่ะ เปิดพัดลมด้วยค่ะ ไลฟ์นี้ไม่นาน คุณแนวไลฟ์พอได้ พอได้เปิดการมองเห็นมั้งเนาะ เพราะว่าแม่แหววไม่ได้ไลฟ์นาน ไม่ได้หลายวันแล้วค่ะ ไลฟ์สักยี่สิบนาทีค่ะ อย่างต่ำยี่สิบนาที <laughs> ขอบคุณคุณแนวด้วยให้แก้วน้ำค่ะ ให้กำลังใจคุณแนวด้วยด้วยค่ะ เราขึ้นไม่ เราขึ้นไม่นานเราไลฟ์บ่อยๆก็ได้ เผื่อจะได้เปิดการมองเห็นมั่งคุณแนว เพราะว่าช่องแม่แหววน่ะ ไม่เปิดการมองเห็นเลยนะ ถ้าไลฟ์สดอย่างนี้ก็จะไม่เด้งไปหาเพื่อนๆค่ะ ก็เลยพยายามพยายามไลฟ์ไลฟ์ได้เท่าไหร่ก็ก็ไลฟ์ไปอย่างนี้ค่ะ พอได้ส่งงานที่อยู่ด้วย จะได้เปิดการมองเห็นค่ะ ว่าตอนนี้รู้สึกว่าจะปิดกั้นอยู่แม่แหววว่านะ เพราะว่าเวลาขึ้นไลฟ์โทรศัพท์ไม่เด้งหาเพื่อนๆเลยค่ะ ขอบคุณคุณแมวด้วยค่ะให้แก้วน้ำมาค่ะ ขอบคุณที่อยู่ด้วยกันสามพี่เอจีเจ็ดวันนี้พี่เอจีเจ็ดค่ะ ขอบคุณพี่เอจีเจ็ดด้วยค่ะ สวัสดีพี่เอจีเจ็ดที่ให้กำลังใจแม่แหววค่ะ
อ๋อ
ฉันอยู่อ่ะ
ตัวไม่เจ็ดสิบบาทก็ขึ้นมันก็ได้
ฮะ
ตัวขึ้นได้
เอ้ยเพื่อนไอ้ตะลุนไปเก็บอยู่
ของตัวหอดอยู่นี่เทียมเนี่ย
บอก <laughs> บอกมาแล้วบอก
ของโตไหม ผมผมบอกว่าอีอีบันแก้มันมาส่ง
เออได้ได้ พี่สุวรรณสวัสดีพี่สุวรรณค่ะขอบคุณพี่สุวรรณด้วย พี่สุวรรณเป็นไงแผ่นดินไหว พี่อยู่พี่สุวรรณอยู่ใกล้ไหม ขอบคุณพี่สุวรรณด้วยเห็นหน้าพี่สุวรรณแล้ว <laughs> เคลื่อนไหวที่กทมแม่แหววดูอยู่ สวัสดีทุกท่านครับเมื่อวานกทมแผ่นดินไหว พี่สุวรรณอยู่ใกล้พี่สุวรรณไหมพี่สุวรรณปลอดภัยดีอยู่เนาะขอบคุณด้วยที่ให้กำลังใจแม่แหววค่ะ พี่พี่สุวรรณก็อยู่กทมค่ะ โอ้ยขาตั้งกล้องไม่อยู่เลย <laughs> ไหวมากเลยครับน่ากลัวมากใช่ใช่พี่สุวรรณแม่แหววดูใน ในโทรศัพท์ในที่เขาลงข่าวให้เราดูเนาะน่ากลัวมากเลยค่ะ เหมือนกับหนัง เหมือนกับหนังที่เขาสร้างขึ้น เหมือนที่เราดูในหนัง ในหนัง ในหนังพลังหนังหลังหนังอะไรนี่แหละแต่ไม่เหมือนที่เราจำลองขึ้นมาแต่จริงๆแล้วไม่ใช่เป็นเรื่องจริงที่เกิดขึ้น ค่ะขอบคุณพี่สุวรรณค่ะที่ให้กำลังใจแม่แหววแล้วก็ ค่ะดีใจด้วยที่พี่สุวรรณปลอดภัยค่ะขอบคุณพี่สุวรรณวันนี้เห็นหน้าพี่สุวรรณก็ดีใจแล้วค่ะค่ะพี่ปลอดภัยดีเนาะเพราะว่าพี่อยู่กทมค่ะเมื่อวานแม่แหววก็โทรหาญาติๆที่อยู่กทมเหมือนกันพี่ <laughs> ก็ เป็นห่วงค่ะเป็นห่วงเพราะว่า เพราะว่าอย่างน้อยเราก็ ค่ะเราอยู่ที่ปลอดภัยแต่ก็ห่วงเพื่อนๆที่อยู่กทมค่ะแม่แหววก็โทรแต่บอกว่าปลอดภัยดีแต่บางท่านก็อยู่ใกล้ค่ะ ก็ได้รับข่าวสาร ปลอดภัยดีครับค่ะขอบคุณพี่สุวรรณด้วยค่ะ คุณพระรักษาเทวดาคุ้มครองพี่สุวรรณค่ะพี่สุวรรณปลอดภัยค่ะ พี่สุวรรณอยู่ใกล้พี่สุวรรณไหมตรงที่ถล่มค่ะ แต่เขาบอกว่าเคลื่อนไหวแรงสะเทือนมาถึงบ้านแม่แหววเด้ค่ะพี่สุวรรณค่ะ เขาจะบอกว่าที่แม่น้ำจะมีมีน้ำวนๆเหมือนเหมือนเป็นคลื่นๆค่ะ แรงเข้ามาถึงที่นี่ด้วยค่ะ ที่ต่างจังหวัดค่ะ แต่น่ากลัวมากเนาะพี่เนาะไม่คิดว่าจะเกิดขึ้นกับเมืองไทยเรา ไม่คิดว่าจะเกิดขึ้นกับเราเองที่เราได้อยู่ เพราะว่าเหตุการณ์แบบนี้ไม่เกิด ได้ยินแต่ในข่าว ได้ยินแต่ในโทรศัพท์ค่ะ เมื่อวานเราได้รับความสะเทือนใจไปทั่วประเทศค่ะสำหรับ
เข้าหัวเลย
โอ้ยร้อน
เคลื่อนไหวของ
เข้าหัว
การเคลื่อนไหวของดิน ดินไหวดินไหว สวัสดีครับ ขอบคุณคุณภาษาอังกฤษด้วยค่ะ ที่มาให้กำลังใจแม่แหววค่ะ
ไปเขาถือไปไหนเนี่ย ทาง
ดีใจ
บ้าน
ล่องที่ขาดผมเป็นบ่
แม่น
อ่าๆได้ๆจ้ะค่ะ
ร้อน
ขอบคุณพี่ที่มาให้กำลังใจแม่แหววค่ะไลฟ์นี้แม่แหววก็ไม่นานค่ะ อย่างนานก็ยี่สิบนาทีค่ะ เพราะว่าอากาศร้อนมากเลย เครื่องร้อนค่ะ ไลฟ์พอได้คุยกับพี่ๆค่ะ ตอนบ่ายถ้าพอขึ้นได้ก็จะขึ้นอีกรอบนึงค่ะ สวัสดีคุณลุงนงขอบคุณคุณลุงนงด้วยค่ะ คุณลุงนงเป็นไงมั่ง แม่แหววไปให้กำลังใจคุณลุงนงอยู่ คุณลุงนงน่าจะอยู่ใกล้อยู่นะ เพราะว่าเห็นมีพยาบาล มีรถปอเต็กตึง <laughs> ช่วยเหลือคนบาดเจ็บค่ะ พี่แหละรอ พี่แหละล้อติดไหมนะ พี่แหละล้อดินไหมนะ อ๋อค่ะ สวัสดีคุณภาษาอังกฤษตัวทีด้วยค่ะ ขอบคุณด้วยค่ะ สวัสดีคุณลุงนงค่ะ เมื่อวานให้กำลังใจคุณลุงนงอยู่ค่ะ คุณลุงนงไลฟ์สดให้เราได้ดูว่าคุณลุงนงน่าจะอยู่ใกล้พื้นที่ค่ะ ขอบคุณคุณลุงนงด้วยที่ไลฟ์สดออกสื่อให้เราได้ดูด้วยเนาะค่ะ คุณลุงนงก็คงปลอดภัยดีค่ะ คุณลุงนงบอกว่า นอนอยู่ <laughs> นอนอยู่เพื่อนโทรมาเรียกว่าแผ่นดินไหว รีบลุกอาบน้ำสวัสดีคุณมนตรีค่ะ ขอบคุณคุณมนตรีค่ะ สวัสดีครับคุณลุงนงค่ะ สวัสดีครับแม่แหววคุณมนตรีค่ะ คุณมนตรีไลฟ์นี้ไม่นานยี่สิบนาที <laughs> ค่ะเผื่อตอนเย็นได้ไลฟ์ด้วยค่ะ เอาเวลาเราว่างด้วยเนาะคุณมนตรีค่ะ ไลฟ์พอได้ส่งงานที่อยู่ ขอให้ปลอดภัยทุกคนนะคะค่ะขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ ขอให้ทุกท่านปลอดภัยแล้วก็ทุกท่านที่อยู่เมืองกรุงกรุงเทพมหานครก็ขอให้ปลอดภัยทุกท่าน ท่านที่ ท่านที่รอรอการติดตามรออยู่ยังไม่เห็นก็ขอให้ปลอดภัย แล้วก็จะมีหน่วยกู้ภัยขอให้ ขอให้พี่ทุกท่านปลอดภัย แล้วก็ขอให้เจ้าหน้าที่ค่ะหาให้เจอแล้วก็ออกมาด้วยความปลอดภัยทุกท่านค่ะแม่แหววเป็นห่วงและให้กำลังใจค่ะไหนๆเราก็เป็นคนไทยด้วยกันดินแผ่นเดียวกันเราอยู่ด้วยกันค่ะ ดีครับคุณมนตรีคุณน่านคุณน่านเมืองเหนือสวัสดีคุณน่านเมืองเหนือด้วยค่ะขอบคุณคุณน่านเมืองเหนือค่ะ คุณมนตรีแม่แหววใกล้จะจบแล้วเครือนี้ <laughs> ค่ะ เหลืออีกนิดเดียวเองค่ะว่าจะเอาให้เสร็จวันนี้แหละคุณมนตรีค่ะคุณลุงนงด้วยค่ะ เอาให้เสร็จวันนี้เลยค่ะ เดี๋ยวเราจะมาทำเครือใหม่ด้วยแล้วแม่แหววจะลงเครือใหม่ค่ะลงเครือใหม่เราก็มานั่งปกทั้งเครือใหม่ลงแบบนี้ใหม่ค่ะ ก็ทำเป็น เป็นอาชีพหลัก <laughs> ค่ะปะปนกันไปกับชีวิตขายของ ต้นทุนก็คือถามว่ากำไรเยอะไหมไม่เยอะแต่ถามว่ากำไรชีวิตคือได้เยอะแม่แบบว่านะ นอผ้าไหมไม่มีความสุขมีความสุขแล้วก็ ไม่เครียดไม่ฟุ้งซ่านค่ะให้ลืมเรื่องเก่าๆได้เยอะค่ะก็ ยังมีพี่มาให้กำลังใจทอผ้าคุยกับพี่ๆในไลฟ์สด ค่ะ พี่เป็น เอฟ ซี น้องค่ะมาให้กำลังใจแม่ไว้ตลอดเลยค่ะขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะพี่สุวรรณคุณมนตรีค่ะแม่แววขอไลน์นี้ยี่สิบนาที สู้ๆครับขอบคุณค่ะขอบคุณคุณน่านเมืองเหนือด้วยค่ะขอบคุณที่มาให้กำลังใจแม่แหววแล้วก็ พี่ทุกท่านค่ะพี่ทุกท่านมาให้กำลังใจแม่แหววค่ะขอบคุณพี่สุวรรณพี่สุวรรณปลอดภัยดีค่ะ พี่สุวรรณน่ากลัวมากเลยเนาะพี่เนาะค่ะ แม่แหววเคยดูแต่ในหนังแต่ไม่คิดว่า เหตุการณ์แบบนั้นจะเกิดขึ้นกับ กับเมืองไทยเรากับสายตาเราที่ได้เห็นค่ะ ก็ ให้พี่ทุกท่านปลอดภัยค่ะ ให้เรื่องร้ายๆให้เรื่องร้ายๆผ่านไปกับเมื่อวานค่ะ ตั้งแต่นี้ต่อไปก็ขอให้เจอแต่สิ่งดีๆ มีโชคมีลาภผ่านเข้ามาในชีวิตแล้วก็ ให้พี่ทุกท่านที่ประสบภัยขอให้ปลอดภัยค่ะ ขอให้เป็นอะไรไม่เยอะ และขอให้ ให้ทีมงานค่ะ หาให้เจอและก็ให้ปลอดภัยทุกท่านค่ะ ขอบคุณคุณมนตรีด้วยค่ะปักหมุดให้แม่แหววค่ะ ขอบคุณคุณแนวด้วยค่ะให้กำลังใจคุณแนวด้วยค่ะ ไลฟ์นี้ไม่นานคุณมนตรีแม่แหววเอายี่สิบนาที ค่ะพอได้ พอได้ส่งงานพี่ยูด้วยค่ะ ไลฟ์นานก็ไม่ได้เครื่องโทรศัพท์ร้อนอากาศร้อนค่ะ ไลฟ์พอได้คุยกับพี่ๆค่ะ ถ้ารอช่วงบ่ายครั้งเดียวเลยก็ ก็บางทีก็จะไม่ได้ได้ว่างก็เลยเอานี่แหละเอาเรื่องที่สะดวกค่ะ ให้กำลังใจคุณมนตรีด้วยนะค่ะ สิบเอ็ด สิบสามนาฬิกาตอนเย็นค่ะ ขอบคุณทุกท่านที่ให้กำลังใจแม่แหววด้วยค่ะ ขอให้พี่สุวรรณน้ำน่ากลัวครับ อ๋อ ใช่ใช่พี่สุวรรณน่ากลัวมากค่ะแม่แหววดูในโทรศัพท์น่ากลัวมากเลยพี่ค่ะ อุ๊ยเป็นอะไรที่เกิดขึ้นกับ กับบ้านเราเมืองเรากับ กับตัวตนเรานี่แหละเนาะค่ะ ก็เหมือนกับตัวตนเรานี่แหละค่ะ ที่เกิดขึ้น เคยดูแต่ในหนังไหมพี่ค่ะ แต่ทีนี้เกิดขึ้นจริงๆเลย น่ากลัวมากค่ะ แม่แหววก็มีมีหลานไปทำงานอยู่ที่นู่นเหมือนกัน วิ่งหนี วิ่งหนีแผ่นดินไหวเหมือนกัน แต่ไม่ไม่ได้อยู่ตรงนั้นหรอกแต่อยู่ใกล้พื้นที่ค่ะ ก็เลยมีผลกระทบ ผมเจอเป็นครั้งแรกค่ะพี่สุวรรณแม่แหววก็เจอครั้งแรกเหมือนกันพี่แต่แม่แหววอยู่ไกลค่ะแต่เป็นพี่สุวรรณอยู่ใกล้เนาะพี่สุวรรณอยู่กทมค่ะแม่แหววก็ดูในโทรศัพท์ เห็นคุณมนตรีไลฟ์สดอยู่ถามแม่แหววอยู่ว่าบ้านแม่แหววเป็นไงบอกแม่แหววบอกคุณมนตรีว่าไม่ไม่เป็นไร หลังจากลงไลฟ์คุณมนตรีแม่แหววก็ไปดูในในโทรศัพท์ที่พี่ๆอัดคลิปมาให้เราดูนะอู้น่ากลัวมากเลยค่ะน่ากลัวมากค่ะ ตึกถล่มเหมือนเหมือนกับเราเอาอะไรไปทุบตึกอย่างนี้เนาะล่วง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 ลงมาค่ะพี่สุวรรณก็ปลอดภัยขอบคุณพี่สุวรรณด้วยค่ะขอบคุณคุณลุงนงด้วยคุณลุงนงยังได้ไปถ่ายทำคุณลุงนงยังได้ไปถ่ายทำเลยให้ให้เราได้ดูค่ะคุณลุงนงจะได้สัมภาษณ์สัมภาษณ์หัวหน้างานด้วยไม่รู้จำได้ค่ะยังอยู่เด้อ <laughs> ซ่อมพัดลมอยู่เพิ่นว่า <laughs> ยังอยู่ดีใจกับคุณลุงนงด้วยยังอยู่เด้อเพิ่นว่า <laughs> ซ่อมพัดลมอยู่ <laughs> หลังจากเมื่อวานไปทำข่าวมาเนาะวันนี้เลยมานั่งซ่อมพัดลมแล้ว <laughs> คุณลุงนงขอบคุณคุณลุงนงด้วยค่ะไลฟ์นี้ยี่สิบนาทีพอได้คุยกับพี่ๆค่ะเอายี่สิบนาที <laughs> พอได้คุยกับพี่ๆค่ะที่มาให้กำลังใจแม่แหววค่ะเดี๋ยวตอนเย็นก็ก็จะขึ้นอีกรอบนึงแหละคุณมนตรีค่ะตอนเย็นจะขึ้นอีกรอบนึงประมาณบ่ายๆนั่นแหละหลังจากคุณครูพรเนาะค่ะถ้าแม่แหววมีโอกาสก็จะได้ได้ขึ้นหลังคุณครูพรค่ะเพราะว่าแม่แหววก็จะไปให้กำลังใจคุณครูพรและคุณมนตรียาวๆด้วยกันค่ะ วันนี้ก็ไปแต่เช้า ไปไม่ได้ อ๋อ วันนี้ก็ไปแต่เช้า ไปไม่ได้ อ๋อค่ะ คุณลุงนง ขอบคุณคุณลุงนงด้วยค่ะ คุณลุงนงก็อยู่ใกล้พื้นที่เนาะค่ะ คุณลุงนงได้ยังถ่ายได้ยังถ่ายทอดให้ดูเลย ขอบคุณสองล้านดวงใจแล้วก็เจ็ดไลค์ค่ะ ขอบคุณให้กำลังใจแม่แหววด้วยค่ะ พี่สุวรรณก็รายงานมาแล้วว่าพี่พี่ปลอดภัยดีค่ะ ขอบคุณพี่ทุกท่านทุกกำลังใจค่ะ ตำรวจกั้นห้าม อ๋อ ตำรวจเขาห้ามเข้าใช่ไหมคุณลุงนง ค่ะ อ๋อ ตำรวจเขาห้ามเข้า ตำรวจกั้นห้ามเข้าหมดเลย อ๋อ ค่ะ เราก็รอดูข่าวให้กำลังใจ ให้กำลังใจเจ้าหน้าที่ด้วยเนาะค่ะ เห็นท่านหนึ่ง เห็นท่านหนึ่ง เห็นแต่เคียงคอเคียงนี้ แกยังหา แกยังรอดเลย ก็ยังช่วยมาออกมาได้ค่ะ แม่แววดูอยู่ <laughs> ค่ะ เจ้าหน้าที่เรามีความสามารถเยอะค่ะ ก็คงจะช่วยพี่ๆทุกท่านที่ติดอยู่ในนั้นออกมาได้ค่ะ ให้กำลังใจเจ้าหน้าที่ด้วยค่ะ ให้กำลังใจคุณหมอคุณพยาบาลด้วยค่ะ เป็นข่าวใหญ่สำหรับเมืองไทยแล้วเนาะ แม่แววก็ไม่เคยเจอ เพิ่งมาเจอ เพิ่งมาได้ยินนี่แหละค่ะ ขอบคุณคุณมนตรีด้วยค่ะ มนตรีด้วยค่ะ ไลฟ์นี้แม่แววขอ ยี่สิบ นาที <laughs> ไลฟ์พอได้คุยกับพี่ๆค่ะ อีกสองนาทีก็จะลงไลฟ์คุณมนตรีค่ะ อยู่นานไม่ได้เครื่องร้อนค่ะ พี่สุวรรณด้วย ขอบคุณพี่สุวรรณค่ะ เดี๋ยวเราไปให้กำลังใจท่านอื่นด้วยกันค่ะ วันนี้ตานงเตรียมข้าวเหนียวไก่ย่างจะไปไลฟ์สดเจ้าหน้าที่ปิดไม่ให้เข้าไป <laughs> เตรียมห่อข้าวไปเลย <laughs> ค่ะไม่เป็นไรคุณลุงนงเราก็ซ่อมพัดลมไปนี่แหละ แล้วก็เราฟังข่าวเอาค่ะ เมื่อวานก็ได้ไลฟ์อยู่ ก็ได้ดูคุณลุงนงไลฟ์ค่ะ ได้ได้ดูคุณลุงนงแล้วก็ได้รู้ข่าวเรื่อง เรื่องเจ้าหน้าที่แกนำหาลูกน้องเนาะที่คุณลุงนงสัมภาษณ์ค่ะเมื่อวาน <laughs> เตรียมห่อข้าวเหนียวก็ห่อกินมากินบ้านตัวเองแหละไม่ต้องไปนั่งกินที่นู่นก็ไม่ให้เราไปเนาะค่ะแม่แหววขออีกหนึ่งนาทีจะลงไลฟ์ขอบคุณพี่ด้วยค่ะที่ให้กำลังใจแม่แหววนะคะไลฟ์นี้สั้นๆพอได้คุยกับพี่ๆค่ะ ตอนเย็นก็น่าจะได้ขึ้นอีกรอบนึงค่ะ ประมาณบ่ายๆค่ะ บ่ายนี้ยี่สิบนาที <laughs> ขอบคุณคุณบุญหลง คุณลุงนงค่ะ แล้วก็คุณมนตรีค่ะ แล้วก็พี่สุวรรณค่ะ ก็ดีใจกับพี่สุวรรณด้วยพี่สุวรรณปลอดภัยค่ะ คุณแนวด้วยค่ะ ขอบคุณคุณแนวที่ให้กำลังใจแม่แหววค่ะ คุณน่านเมืองเหนือขอบคุณด้วยนะคะค่ะค่ะ ที่ภาษาอังกฤษขอให้ปลอดภัยทุกท่านขอบคุณด้วยค่ะค่ะค่ะแม่แหววขอลงไลฟ์ค่ะ ขอบคุณพี่ที่ให้กำลังใจแม่แหววค่ะบ๊ายบายกับแม่แหววอีกอีกครั้งหนึ่งค่ะ ครั้งนี้ยี่สิบนาที ขอบคุณพี่ทุกท่านทุกกำลังใจค่ะค่ะ รักพี่ทุกท่านค่ะบ๊ายบายเจอกับแม่แหววคลิปหน้าอะไรหน้าค่ะ ขอบคุณด้วยที่ได้มาให้กำลังใจค่ะ ค่ะอบอุ่นค่ะบ๊ายบายค่ะ